สารคดีเทิดพระเกียรติชุดทศม,มหาราชาสายทานพระเมตตาสู่แผ่นดินเรื่องเล่าจากพลตำรวจโทจารักแสงทวีปอดีตนายตำรวจราชสำนักประจำเรื่องทรงปกป้องผืนแผ่นดินด้วยชีวิตซึ่งมีเหตุการณ์อยู่สองเหตุการณ์ซึ่งบีบเป็นเหตุการณ์ซึ่งเรานั่งหอนะท่านประทับข้างหน้าผมนั่งอยู่ข้างหลัง แล้วก็มีเหตุการณ์ที่อีสานครับซึ่งมีเหตุการณ์ยิงกันข้างล่างท่านก็ถลาเข้าไปเพื่อจะลงในเหตุการณ์นะฮะปรากฏว่าเราโดนยิงครับโดนยิงผ่านท้องเครื่องขึ้นมาเนี่ยตรงระหว่างการที่นั่งเนี่ยซึ่งเราวางกระติกน้ําไว้ยิงผ่านกระติกน้ํากระจายน้ําเต็มเครื่องเลยแต่ว่าเครื่อง เครื่องลุอกอะก็นปืนทะลุไปโดยที่เครื่องไม่เสียอาการตรงตัวแต่อย่างไรก็ดีครับหอเขาก็ต้องรีบพระพงะออกมาแล้วก็จอดลงจอดซึ่งท่านก็ทันทีเลยเครื่องไม่ทันแต่พื้นท่านกระโดดออกไปเผชิญเหตุการณ์ทันทีนะฮะแล้วอีกครั้งหนึ่งแถวแถวภาคใต้ผมจําจังหวัดไม่ได้นะครับกดาษที่เขามีการประทะก,กันขึ้นท่านให้หอไปลงที่นั่น นะโดยที่เมื่อตอนไปก็รู้แล้วว่าเราจะต้องโดดลงก็ไม่ปิดประตูข้างนะเมื่อไม่ปิดประตูข้างท่านนั่งอยู่หน้าผมนั่งหลังนี่ผมก็ไม่มีประตูนะฮะแต่เรามีซีดเบลว่าปรากฏดระโดนยิงเหมือนกันนะครับยิงแล้วเนี่ยไม่โดนเครื่องไปโดนหน้าต่างซึ่งหน้าต่างตอนเมื่อไปอยู่ท้ายเครื่องมันก็ไม่โดนอะไรเหมือนกันมันก็รอดไปนะฮะซึ่งหน้าต่างตรงนั้นเมื่อปิดแล้วเนี่ยมันจะตรงหน้าผมพอดีเพราะนั้นหลายคนพรุลงจอดแล้ว เฮ้ยทำไมไม่โดนยิงอะกระจกอยู่ตรงหน้าเลยเขาบอกบตอนที่ผมนั่งประตูมันเปิดอยู่มันไม่ได้ปิดนะฮะเพราะฉะนั้นทุกเหตุการณ์เลยครับเวลามีเรื่องเกิดขึ้นมาเลยเนี่ยท่านอยากจะไปทันทีนะอยากจะไปร่วมรบจะตกเวลานี้เป็นฐานทัตยานของทหารซึ่งท่านเรียนมานะครับท่านก็อยากไปช่วยประชาชนและอยากไปเป็นกําลังใจให้ทหารนะรทุกที่ที่ท่านลงไปทหารก็ดีใจ รประชาชนก็ดีใจซึ่งเป็นเหตุการณ์สองครั้งครับที่ผมตามตาด็จบนหอแล้วก็โดนยิงสองครั้งสองคราวแต่ว่าหอก็ไม่ตกนะเพราะว่าเป็นพระบารมีของท่านอยู่ด้วยนะครับก็โดนยิงเฉยๆหอก็ไม่ล่วงนะไม่เป็นไรนะก็เป็นความประทับใจเหมือนกันที่ผมตามตาด็จท่านมาทั้งสิปีนะครับ